สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา กางเต็นท์เพิ่งได้เต็นท์มาใหม่ ชื่อว่า Hitorhike เราสั่งมาเองจากจีน วันนี้เปิดกล่องเลย เดี๋ยวเราลองมาดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างครับ เปิดไปพร้อมๆกันฮะ หนักมากประมาณสามสิบโลได้ อันนี้ที่ให้มา อย่างแรกน่าจะเป็นสมอบก ชุดสมอบกชุดคอนนะฮะ ทิ้งไว้ก่อน ข้างในเราเต็นท์เขาบอกว่าสเปคเป็นแคนวาส แต่ผมไม่รู้เหมือนกัน ต้องลอง ใหญ่มาก ใหญ่และหนักมาก ก็จะมีแท็กมาให้ Hitorhike ไม่มีอะไร นี่ชื่อแบรนด์เขา Hitorhike ไม่รู้เหมือนกันว่าดีหรือไม่ดีครับ เรามาลองกัน เดี๋ยวลองเปิดเลยนะฮะ ลองมาเปิดดูว่ามีอะไรบ้าง เขาให้อะไรมาบ้าง เหมือนข้างในจะให้มาเป็นสอง อันนี้น่าจะเป็นเสาครับ ถึงเสา แล้วก็จะมีเชือก เชือกเส้นใหญ่มาก วัดกับนิ้ว เส้นใหญ่มาก แล้วก็จะมีแท็ก มีแท็กมาให้ ด้านล่าง อันนี้ก็น่าจะเป็น inner เต็นท์ เดี๋ยวลองแกะออกมาดู อุ๊บ เก็บกระเป๋า ใส่รัดให้มาเป็นแบบนี้เลยฮะ
แพคเกจจิ้งโอเคอยู่นะครับ
ลองแกะเลย
ดูพิถีพิถัน ใส่ใจรายละเอียดดีอยู่
ขออนุญาต ยกแอบก่อน
เชือกน่าจะมีประมาณสี่ ดูจากตัว ตัวเหล็กของมันครับ
ตัวหายนี่น่าจะเป็นขนาด สิบคูณสิบนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับ โคดีแอค ใหญ่มาก เรามาหากันข้างหน้าข้างหลังคือด้านไหน เพิ่งเคยกางครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ แกะกล่องเลย อันนี้เป็นด้านหน้าหรือด้านหลัง โลโก้อันนี้น่าจะเป็นด้านหน้าอยู่นี้ แล้วหมุน
แนะนำกลางประมาณสองคนนะครับสองท่านนะครับ กำลัง
ใหญ่มาก
กำลังสะดวกอยู่ อันนี้มันจะเป็นทรงประมาณไหนครับ ทรงเต็นท์
เห็นว่าในสเปคเขาว่าเป็นเหมือน Springbar นะฮะ ชื่อยี่ห้อเขาเป็นเป็น
อ๋อ
Springbar ทรงจะคล้ายๆกัน แต่นี่ชื่อแบรนด์ Hitorhike นะฮะ
Hitorhike นะครับ
ขออนุญาตถอดรองเท้า
เนี่ยครับดูจากโลโก้ Hitorhike นะครับ
อันนี้น่าจะเป็น เทอร์เลสด้านหน้า ไม่เคยกางเหมือนกันฮะ ต้องลอง ค่อยๆคำ
ครั้งแรกครับครั้งแรก
เรามาดูเสากัน ข้างใน หนักอะหนักตัวนี้ฮะ
เสาเสาเป็นของอลูมิเนียมถูกต้องไหม
ไม่ใช่ครับ ไม่น่าใช่อลูมิเนียม น่าจะเป็นแค่ เหล็กชุบ
โอเค
เหล็กชุบอะไรสักอย่าง นี่น่าจะเป็นเสาเทอร์เลสด้านหน้าของเต็นท์
ให้มาสองท่อนด้านหน้านะครับสำหรับด้านหน้า
แล้วก็ ตัวนี้นะฮะที่เขาว่าเป็นสปริงบาร์
อ่า เสาเทอร์เลสสองต้น
ไม่เคยกางเหมือนกันฮะลอง
เสาสปริงบาร์สองท่อน สองต้น
นี่น่าจะเป็นเสาด้านข้างที่เอาไว้ ดึงเต็นท์ แต่อย่างแรกเลยเราตอกสมอบกก่อน
อ่า
สี่ตัวตรงมุม
เพื่อความง่ายต่อตอนกะตอนกลางนะครับความง่ายตอนดึง
อนุญาต ขออนุญาตกางสมอแป๊บนึง
อุปกรณ์ด้านในก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ดึงสมอทั้งสี่มุมก่อนนะฮะอย่างแรก ตอกไว้ประมาณนึงก่อน
อ่าตอกไว้
ตอกไว้ประมาณนึง
ยึดเพื่อยึด ยึดตำแหน่งไว้ก่อนนะครับ ทั้งสี่ด้าน
ประมาณนึง
แล้วเราค่อยมาลงอีกทีหนึ่ง
แต่เรายังไม่ใช้สมองของเขาเองนะฮะเราใช้สมองของตัวเองก่อน
อ่า
เดี๋ยวผมหยิบถุงสมอผิดอัน นี่เราใช้สมอตัวนี้
อันนี้พื้นดินมันค่อนข้างแข็งนะครับ มันมันสามารถใช้สมอเหล็กปกติก็ได้นะครับ
เราขึงไว้สักสี่มุมก่อนนะตอก ลงดินไว้สักสี่มุมก่อนนะฮะ แล้วเราค่อยมาขัน
ตอกไว้สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่ต้องลงลงสมอสุด
และนี่ฮะ คือไฮไลท์ของเราที่เขาเรียกว่าสปริงบาร์
มาดูกันสปริงบาร์จะเป็นยังไงสำหรับท่านที่ไม่ไม่ไม่รู้นะครับ
ผมก็ไม่เคยเหมือนกันฮะ
นี่คือเป็นการทดลองนะครับ แนะนำกันไปครับ เป็นคลิปล็อกของมันนะ
เราก็จะใส่เข้าไปให้มันอยู่ตรงกลาง เหงื่อท่วมมากกลางคนเดียว อืม
มันมันจะลงล็อกมันจะรู้สึกยังไงแก๊กหรือไงครับ
มันจะ ไม่แก๊กครับเหมือนกับสวด เสียบเข้ารูมันเฉยๆฮะ ไอ้ตรงที่แก๊กน่าจะอยู่ตรงนี้
อ๋อ อ่า มีปัญหาอยู่ตรงรอยต่อ
อ๋อนี่นี่ผมเป็นแล้วรู้แล้ว
อ่าอ่าอ่า
อ๋อนี่สไลด์เข้ากลางนี่
โอเค
เจกดให้พี่หน่อย
มันจะมีแป๊ก เป็นตัวแป๊กนะครับ
อ๋อมันจะมีป๊อกแล้วไอ้ตัวนี้มันสไลด์สไลด์เข้ามาปุ๊บแล้วเราก็เอามาใส่ท่อนคางนี่ไม่ให้มันเลื่อน
อ่า โอ โอเค
มันจะล็อก
โอเค
โอเคเราก็ค้ำไว้ด้วยกันนะฮะ
รู้แล้วครับรู้แล้ว พอตอนแรกเราเราไม่ได้กดล็อกจากตรงปุ่มนี้นะ นี่นี่สังเกต
มันเลยดีดออก
สังเกตครับตอนแรกเหล็กที่เลื่อนอ่ะจะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ
อ่ะ
โอเคต่อไปขึ้นเสา
แล้วทีนี้ เราก็ต้องขึ้นเสาข้าง ขึ้นทีละข้าง หนัก เอาคาไว้อย่างนี้ก่อน
อ่า
ฮึบเราไปใส่ฝั่งนู้น
ไม่แนะนำให้กางคนเดียวนะครับเพราะเพราะมันจะยากยากมาก
เหนื่อยชิบหายบอกตรง
หรือไม่ถ้ากางคนเดียวก็จะต้องเป็นแบบผู้ที่ชำนาญจริงๆ นะครับนี่นะ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ
ใช่ครับมันจะมี ร่องของมันเราก็กางให้มันตรงโอ้ย
โอเค
อืดอืด
อ่าทีนี้
เฮ้ย
ตั้งทรงได้แล้วนะครับ จัดฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปก่อนแล้วก็ไปเก็บจัดอีกฝั่งหนึ่ง
อ้าวสมอบกหลุดไปแล้วฮะเรากลาง
จับหน้าเด็กคนละข้างมา สูงยื่นต่ำมาเนี่ย บ่าวเท้า
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนยายเภาแคมปิ้งนะฮะ
สูงยื่นต่ำ
บรรยากาศ
ก็คือ
ประมาณเก้าโมง
บ่าวเท้าไม่ต้องบอกว่าอะไรนะ ผมยื่น
เราจะมารีวิวเต็นท์ใหม่ของเรากัน
ไอ้พวกนี้มาสูงยื่นต่ำลายยิงของดิ
พีมาเองฮะ
มีเรื่องแบบยก
เป็นของจีนนะฮะ ชื่อว่า Hitorhike นี่ฮะโลโก้เขา Hitorhike ภายนอกโดยรวมคือแบบโอเคมาก ทรงแบบ สปริงบาร์ฮะ คล้ายๆกัน น่าจะสิบคูณสิบ แล้วดูตะเข็บการเย็บ มีที่เก็บให้มีอะไรให้ดูหน้าต่าง อันนี้ประตู เป็นประตูทางเข้าด้านหน้าด้านเดียวฮะ แล้วก็จะมีหน้าต่าง ดูการเย็บดูการ มุ้งแบบ หนาอยู่เหมือนกันนะมุ้ง ดูด้านข้าง ด้านข้างเขาก็จะมีหน้าต่างเล็กมาให้หน้าต่างหนึ่งตรงแถวนี้ ก็จะมีหน้าต่างหลัง ไม่ใช่ประตูครับ เป็นหน้าต่างเปิดเข้าไม่ได้ ใหญ่ๆอยู่หนึ่ง เบลเลอร์เลย ไม่สามารถเปิดได้นะตรงนี้ เปิดแค่เป็นมุ้งจากด้านในแค่นั้นเอง เขาออกไม่ได้ครับ แล้วก็จะมีเทเลสด้านหน้าให้หน่อยนึง เอาไว้วางไว้นั่งอะไรได้
จะบิน
ถือว่าโอเคนะครับ อืม มาดูหน้าตรงกัน อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูข้างในเต็นท์กันนะฮะว่าเป็นยังไง อืมซิป ซิปใหญ่นะ ดูแข็งแรงเหมือนกัน นี่เราเปิดด้านข้างมีสามฝั่งสามทางเป็นซิปสามทาง อันนี้เมื่อวาน เมื่อคืนเราลองนอนจริงกันมาแล้วเรานอนกันสามคนเหลือๆพื้นที่ใหญ่ๆสบายๆ พื้นที่ใหญ่มากนะ ตรงนี้ยังเหลือเยอะเก็บของเก็บสัมภาระได้ อันนี้ก็จะมีช่องไว้ใส่ของต่างแว่นตาใส่อะไร มีหน้าต่างมีหน้าต่างมีสองฝั่งนะฮะ หน้าต่างเล็กที่เขาให้มามีสองฝั่ง แล้วก็จะมีหน้าต่าง เขาเรียกว่าอะไรหน้าต่างหลังไม่ใช่ประตูนะฮะเปิดไม่ได้เปิดได้ แต่ซิปแล้วก็เป็นแค่มุ้งเฉยให้ระบายอากาศไม่สามารถออกได้นะฮะ ก็จะมีหน้าต่างด้านหน้า หน้าต่างด้านหน้าก็จะม้วนเก็บลงไปข้างล่างได้เปิดออกมาแล้วก็จะม้วนเก็บ ลงไปแบบนี้เพื่อระบายอากาศ ทำให้ดีนะฮะ ประตูประตูใหญ่ดีครับเข้าออกสะดวก สูงประมาณสองเมตรได้ครับ เพราะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านี่ยืนมือแตะได้เลยแล้วก็จะมีตะข่าย เหมือนไว้เก็บ เก็บของ อะไรพวกนี้ได้ ก็จะมีตะขอเกี่ยวให้ ทั้งหมดมีหกจุด ฝั่งนู้นอีกสามจุด เป็นหกจุด ลองมาดูผ้านี่ผ้าแบบโดนแสงกลางคืนน่ะ น่าจะเป็นแคนวาสสเปคเขาบอกว่าเป็นแคนวาสลองดูครับ เราจะนำเข้ามาเรื่อยๆ ตัวนี้เป็นตัวเทส ลองใช้จริงแล้วเมื่อคืนโอเคมาก แต่กางคนเดียวเหนื่อยกางไม่เป็นแรกๆ ภายในนี่ เหลือๆเลยครับ มาดูพื้น เขาจะมีบางใบมาปิดหน่อยนึงฮะ เห็นไหม เหมือนแบบว่า ดูตะเข็บ ถือว่าเนียนครับผ้าเป็นเหมือนผ้าใบ ผ้าใบมัน หนาระดับหนึ่งนะฮะเหมือนผ้าไวนิลหรือเป็นอะไรสักอย่าง การเย็บ หนาครับหนา ยกขึ้นมาประมาณยี่สิบเซนได้อยู่ ก็จะมีบางใบรอบตัวแบบนี้ รอบตัวเลย